ไม่ได้ประมาท
เสียบได้เลยแต่ละนาน
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่มีเรียนค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
ไม่ไปโรงเรียน ไม่ก็ว่าจะผิดซะ คนเป็นคนไม่ดีอ่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
แหมเออ
แม่หนูสวยไหมเหมือนดาราไหมแม่
ถ่ายให้มันคนเดียวนะ
เหมือนไม่เหมือนตอนนี้อยู่ช่อง YouTube แล้วนะคะเด็กๆ
ใครสวยใครโสด
บัวมีไปโสด
<laughs>
อีวิวไงโสด อยู่โสดอยู่โสด
ตอนนี้
จ้า
ทีมงานกำลังจะพากันไปทำอะไรนั้นเราไปติดตามกันนะคะ
ยอม สาวคนมีคู่มั่นเด้เขาสาวคน
สีดา
สีดามาเด้สีดามาเด้ สีดามาเด้
อยู่บ้านนาเคยอยู่บ้านดง
ต้องมาพี่อีก
กินข้าวลงทง
น้อยฝากเป็นแอดมินด้วย
ลงทงลงทงลงทง
เหมาะกับการนั่งกินมาก
มันก็ดีนะที่ว่า
ตรงนี้ก็นั่งได้อยู่เนาะ
ตรงนู้นมันโล่งอ่ะ
แล้ว ค่อยซื้อมาเพิ่มป่ะ
เออ
เนาะ เพราะถ้าตรงนู้นตอนเที่ยงมันจะนั่งไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
มันร้อน
แต่ตรงนี้นั่งได้
แต่ตรงนี้มันจะนั่งได้ทั้งวัน
ใช่ไหม
ใช่ ผมบวกหนึ่ง
ลองคิดดู
ผมบวกหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ผมบวกหนึ่ง
เพราะว่าตอนกลางวันเราก็อาจจะได้มานั่งตรงนี้อะไรกัน
เนาะ
ตอนนี้ก็พิจารณาดูก่อนนะว่ายังไงนะคะ
ใช่
พอตรงนู้นนะตอนเที่ยงมันจะนั่งไม่ได้เลย
โอเค งั้น ไม่ยกแล้ว
อ้าว
พอกำลังจะมายกแต่เปลี่ยนใจ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมี มาเห็นแล้วมัน
แล้วต้นไม้
มันมีร่มไง
ใช่
เนาะ
ใช่
มีร่มพี่ก็เลย
เอาไว้มีหลังคงหลังคาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะทางนู้นเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเรารอที่ตรงนี้เดี๋ยวเอาอะไรมาให้ชมเลย
เอาอะไรมาให้ชม
อะไรมาชม
หมูเปล่าหมูย่างเปล่า
คืออะไรเปลี่ยนแผนกันอีกแล้ว
หมูย่าง ผมว่าผมเดาอ่ะหมู
อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี <laughs>
<laughs>
มาดูนี่เลย
นี่คือ
พี่เอาอะไรมาอีก
มีของมาส่งเนาะเป็น สองชิ้นนะชิ้นหนึ่งเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนชิ้นหนึ่งเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็น
ทุเรียนกวน
อะไรนะไม่ใช่ แกะดูเลยแล้วกันนะครับ
มีคนหิวทุเรียนแล้วหนึ่ง
นะ เฮ้ย
โอ
จริงดิ้
ฮะ
มันถูกตรงไหน
<laughs>
ล้อ
ล้ออะไรเอ่ย
ไอ้รถเข็นล้อไอ้ชั้นวางอะไรพวกนั้นน่ะล้อรถ
รอตะปู
ล้อเลื่อน
โอ้อันนี้น่าจะเป็น
อ๋อ
ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาอีกแล้วอย่างเช่นวันนั้นน่ะ
ครับ
เป็นของคุณแม่วารุณี
อ๋อ
อันนี้ก็อาจจะเดาๆว่าน่าจะเป็นของคุณแม่
เฮ้ยจะตกจะตกจะตก
โอ้
อืม
ขอบคุณนะครับผม
ครับ
ส่วนอีกอันนึง
ทุเรียนกวน
อันนี้เป็นของ คุณแม่วารุณีนะครับส่งมาให้กับปุ้ย มาดูกัน
ไปเจ้าของ
อุ้ยไป
ไปนั่งด้วยกันนะ โยกโยกไปนี่เนี่ย
โอ้โหระวังหงายหลังได้ช็อตเด็ดนะเนี่ย
เด็ดเลยนะ
มาดูด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ
พี่ปุ้ยอย่านั่งทิ้งตัวเยอะนะ
้ เสื้อสวย
ขาเก้าอี้ไม่ค่อยดี
เป็นเสื้อ
อ๋อเป็นเสื้อ
คุณแม่บอกว่าอยากให้ปุ้ยแต่งตัวสวยๆเวลาขายขืองไปโน่นนี่นั่น
อ ม ครับ
สรุปแล้วใส่ตัวนี้ไม่ต้องซัก
โอ้ผ้าดีมากเลย
มีกระดุมให้ด้วย
ซาร่าว้าว
ว้าวแบรนด์นะ
ของใหม่เลย
ของดีด้วย
เป็นแบรนด์นะซาร่า
นี
นี่ของตกของตกแล้ว
่
มันของมีค่าได้นั่นน่ะ
ไม่ใช่
<laughs> หมดกันกำลังใจนี่เลย
ไหน ใส่ไหนลองยืนดูดิ
เอาถอดตัวในออกซื้อใส่ใหม่เลย
ไหน
เฮ้ย
สวยไหม
ได้เปล่า
สวยดิ
<laughs> ได้เปล่า
อ่ะ
สวยนะ
ไงนะ
แต่ว่าหน้า ต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะ
เนาะ ตัดออกตรงนี้
<laughs>
<laughs> ตัดออกครึ่งหนึ่ง
ยัง ไม่เคยเห็นพี่ปุ้ยแต่งหน้าสักที
นะ
มันแต่งไม่ได้เพราะพี่เป็นคนหน้ามันแล้วก็เหงื่อออกเยอะ
เอ้ยหนูก็มันเนี่ย
โอ้อันนี้ก็สวยดี จากคุณแม่วารุณีนะก็
ปิดปากเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับคุณแม่วารุณีเนาะที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้กับปุ้ยก็
ใส่เสื้อสวยต้อง
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับผม
แต่งหน้าสวยๆด้วย
เอาสวยไหมชอบใจไหมบอกขอบคุณคุณแม่เขาด้วย
ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ท่านเมตตาได้ส่งเสื้อให้เนาะเสื้อผ้าหน้าดีมาก ก็ ขอบคุณขอให้คุณแม่อายุ ยืน <laughs> ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะอย่าลืมใส่ให้ดูนะ
พรุ่งนี้แหละใส่
เอาเหรอพรุ่งนี้เลยอ่ะ
พรุ่งนี้ใส่แน่นอนนะพี่ปุ้ยบอกแล้ว
พรุ่งนี้ใส่แน่นอน
เออ
เนี่ยพี่ก็
แต่ว่าเป็นยี่ห้อเลยอย่างดีเลย
อุ้ยอุ้ย
ทุกท่าน
ก็เปลี่ยนแผนนอกจากที่จะย้ายโต๊ะม้าหินอ่อนนะ
ของดีเลย
<laughs>
ก็คิดไปคิดมานะเพราะว่าถ้าเราย้ายไปตรงนู้นเนี่ย
มัน
ตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยแดดมันจะร้อน
ใช่ใช่
แล้วเราก็ไปนั่งไม่ได้
มันจะร้อนตั้งแต่
ครับ
แต่ตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยเราสามารถมานั่งบริเวณนี้ได้
เช้าอ่ะถ้าตรง จุดยืนน่ะ ตรงถมดินน่ะ
เอาไว้มีหลังคาก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไป
ไม้มีอะไร
ย้ายกันเนาะนะครับ
อนาคตข้างหน้ามีหลังคา มีอะไรเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปอีกทีนึง
ใช่
เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วเนาะ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นการมาแกะกล่องเซอร์ไพรส์เนาะ
ครับผม
นะเป็นกล่อง2กล่องนะกล่องแรกก็จะเป็นล้อที่เป็นล้อเหมือนใส่เก้าอี้เลื่อนหรือว่าโต๊ะชั้นอะไรพวกนี้เลื่อนเนาะนะครับ
แต่คราวนี้เป็นล้อใหญ่นะค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเสื้อนะครับจากคุณแม่วารุณีเนาะท่านก็ส่งมาให้ก็ขอบพระคุณ นะครับคุณแม่มากๆเลยเนาะพวกเราก็
ครับผม
ขอบพระคุณจริงๆนะฮะทุกท่านอ่ะ เราทำไงต่อเราเตรียมการก่อไฟ
ต่อไฟจัดหนักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มเนาะเพราะว่าเรายังหมัก
นะ
หมูไว้อยู่นะทุกท่านเมื่อเช้านะครับ
โอ้
เรากะว่าจะกินเที่ยงแล้วก็เย็นเลยแต่ว่าช่วงเที่ยงเหมือนทุกคนอิ่มแล้วก็ไปกินข้าวกันคนละจาน2จานแล้วก็
ครับผม ร้อน
กะว่าตอนเย็นค่อยลุยอีกทีหนึ่งเนี่ย
เย็นนี้จะไม่
นี่ก็ฝาก
นะ
กินข้าวอ่ะกินแค่กลับ
ท้องไว้ร้านพี่เอกทั้งวันเลยนะแต่เช้ามาทุกท่าน
อ๋อใช่ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็ จัดกันตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
ตรงนี้ถ้าไม่พอก็กระโดดลงสระต่อเลย
เอานี้เลยเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงเคลียร์โต๊ะอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ โต๊ะอะไรก็พร้อมแล้วเตาพร้อมครับเดี๋ยวเราก่อไฟกันตรงนี้เลยจัดย่างหมูกันต่อนะ
โอเคนะฮะทุกคนงั้นก็
ถือโอกาสกินมื้อเย็นที่นี่ไปเลยแล้วกัน กลับไปก็อาบน้ำพักผ่อนกันเลย
ซึ่งเราก็ได้ชวน ในกับแดกับพี่บ่าวเลยครับบอกว่าเอาเลยนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเย็นแล้วเนาะ
พี่นายมีภารกิจต้องไปต่อเนาะพี่บ่าวก็เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
นะ เรา
ก็เลยเหลือแค่พวกเรานะฮะ
จะกินกัน 3ช่อง ตรงนี้
มีเอิร์ธด้วย
แล้วก็มีน้องเอิร์ธ
ครับผม
น้องเอิร์ธอยู่
ไปไอ้ก้าว
มาช่วงเย็นนะครับทุกท่าน
ด้วย
บรรเลง ดังไฟก้าวจะเป็นคนดังนะทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูก้าวโชว์
ว้าววันนี้นะ
โอ้คนไม้
เทคนิคนะครับการก่อ
ก็เป็นคนดัง
วิชาที่ร่ำเรียน
ไฟ
ว้
มา
โอเคค่ะ
าว
ทหารเก่า
เรียนมา 30กว่าปีนะครับเพื่อก่อไฟเตานี้เตา
นี่
นี่ขอจบเพียงเท่า
เดียว
ทหารเก่านะที่เดี๋ยวจะก่อไฟ
นี้ค่ะ
เท่านี้เท่าเดียว
โอ้โห ใช่
เดี๋ยวรอดู
นี่ก็จะโชว์วิชาที่ได้ร่ำเรียนมาเนาะจากอาจารย์
การ ย่าง
หวงอี้นะฮะ
หมูกินที่นี่
ที่ไปอยู่วั
เมื่อเช้ายังเหลืออยู่เยอะเลยเนาะ
ด เศร้าเหลานะครับผม
เขามีแต่ว่าเศร้าหลิน
อยากอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับผม
<laughs> ไม่ใช่คนละสำนัก
อ๋อเหรอ
อันนั้นจะสอนวิชามวยแต่นี่จะสอนวิชาก่อไฟ นะครับนี่ก็ได้ติดแล้วเนาะก็พร้อมที่จะย่างแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆครับขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้งงนะครับว่า
โอ้ยยัง ได้กินแล้ว เอา เอาออกแล้วทีนี้
เอาถ่านออก นะขอบคุณมากเลยก้าวได้สาธิตวิธีที่สุดยอดมากเลยนะขอให้
ถูกต้อง
สาธิตวิธีการพัดเฉยๆยังไม่ได้ติด
สุขภาพร่างกาย
อ๋อสาธิตนึกว่า
นะโอเค
แม่เขาใช้ถ่านแบบนี้แล้วก็พัดแบบ
เอา
อืม
นี้
โอเคเอา งั้นคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ